หัวบอลน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ไม่ หัวบอลน่ะ เต็มเต็มเลยอะ มีจอนี้ปะฮะมีจอปะ เดี๋ยวขยับไปยกสูงแล้วก็มีจอ ทางนี้ไม่เห็น หัวบอลเต็มที่เลย
สองมาถึงแล้ว มีใจตัวมีมาฝากก่อนบ่าวพี่ชายนะจ๊ะนะจ๊ะ นิดเลยเธอ ว่าใจมันเธอรัก รักว่าเธอนั้นใช่ มาทำใจละเมอ ตัวเองเวลาเจอเธอพยายามไม่พบไม่เจอแต่รู้ทั้งรู้ว่าคงไม่เข้าใจ จะกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละที นี้ก็ love you baby นี้ number one number one number one
Number one, number one, number one.
Number one, number one, number one.
Number one, number one, number one, number one.
ทำอะไรไม่ได้
ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละที Love you baby Oh I love you ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละที นี้ก็ love you baby เธอนี่แหละคนนี้ number one number one number one
Number one, number one, number one.
Number one, number one, number one.
Number one, number one, number one, number one.
สุดยอดมากๆขอเสียงอีกที เอาละ นี่เป็นแค่โชว์เล็กๆเขาเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟเท่านั้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีบุฟเฟ่ต์เซตใหญ่ตลอดทั้งค่ำคืนนี้เลยทีเดียว ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรยังบอกไม่ได้ต้องติดตามให้ได้ จริงๆแล้วนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะของน้องๆ Love Sick The Series.